วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้า นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ตามลำดับดังนี้ พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเดวิด เดลี เอกอัครราชทูตสหภาพยุโรปประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางเอดีน เดลี ภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางออนาซากิบ เอกอัครราชทูตรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเศรษฐาทวีสิน อดีตนายกรัฐมนตรี และนางภักดิ์พิไลทวีสินภริยา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัย ขนาดหน้าตัก สิบหก นิ้ว แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพุทธรูปปางห้ามสมุทร ศิลปะอยุธยา ขนาดความสูง สิบห้าจุดห้า นิ้ว แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด